ไปที่เรื่องนะฮะที่เกี่ยวข้องระหว่างสหรัฐนะครับแล้วก็ยูเครนนะครับแล้วก็รัสเซียด้วยครับเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับเอ่อเรียกว่าให้มีการ เรียกร้องเนี่ยในระหว่างที่มีการพบปะกันที่ทำเนียบขาวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับให้ยอมรับเงื่อนไขยุติสงครามของรัสเซียนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับหนังสือพิมพ์ Financial Times ของอังกฤษนะฮะรายงานบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ยืนยันให้เซเลนสกี้เนี่ย ยอมยกภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนให้แก่รัสเซียทั้งหมดครับ แล้วก็เตือนว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินขู่จะทำลายยูเครนนะหากไม่ปฏิบัติตามคำกล่าวของทรัมป์เป็นการถ่ายทอดข้อเสนอของปูตินที่มีขึ้นระหว่างการสนทนาทางโทรศัพท์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคมก่อนที่ทรัมป์จะมีการพบปะกับเซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาวในวันถัดมานะครับ โดยผู้นำยูเครนเนี่ยตั้งความหวังว่าจะได้อาวุธเพิ่มไปสู้กับรัสเซียแต่กลับเจอประธานาธิบดีทรัมป์ที่กลับมามุ่งมั่นทำข้อตกลงสันติภาพอีกครั้งหนึ่ง รายงานของ Financial Times นะครับก็สอดคล้องกับ Washington Post ที่อ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐว่า ระหว่างการสนทนาโทรศัพท์ กับทรัมป์ หนึ่งวันก่อนพบเซเลนสกี้นะครับผู้นำรัสเซียเสนอให้ยูเครนยกโดเนสให้รัสเซียเป็นเงื่อนไขยุติสงครามและจะยกเลิก การอ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่เล็กๆน้อยๆในแคว้นซาปอริเซียและเคอร์ซอนที่รัสเซียเนี่ยยึดได้บางส่วนแลกกับพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่กว่ามากของดอนบาสที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนแหล่งข่าวระบุว่านี่เป็นเงื่อนไขเรื่องดินแดนที่ทะเยอทะยานน้อยกว่าตอนที่ปูตินเนี่ยเสนอระหว่างประชุมสุดยอดกับทรัมป์ที่รัฐ阿拉สกาเมื่อเดือนสิงหาคมเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวบางคนเนี่ยถึงกับมองว่าเป็นสัญญาณความก้าวหน้าเพราะว่าขอน้อยกว่าเดิมนะฮะตามข้อเสนอดั้งเดิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัสเซียเนี่ยต้องการให้ยูเครนยกดินแดนทั้งหมดของดอนบาสบวกกับเคอร์ซอนและซาปอริเซียทางใต้ซึ่งมีพื้นที่เกือบ สองหมื่น ตารางกิโลเมตรนักการทูตยุโรปเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับเชื่อว่ายูเครนเนี่ยไม่น่าจะพิจารณาข้อเสนอล่าสุดของรัสเซียเพราะเหมือนกับเป็นการขยายเป็นการขายขาตัวเองโดยไม่ได้อะไรส่วนทรัมป์ยังไม่เคยบอกมาอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องที่ปูตินเนี่ยตั้งเงื่อนไขให้ยูเครนสละดอนบาสทั้งหมด วอชิงตันโพสต์ก็รายงานด้วยนะครับว่าระหว่างพบคณะผู้แทนของยูเครนเมื่อวันศุกร์นายสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของทรัมป์เนี่ยก็กดดันให้ยูเครนตัดใจโดยให้เหตุผลว่าดอนบาสเป็นภูมิภาคที่พูดภาษารัสเซียเป็นส่วนใหญ่ บทความของวอชิงตันโพสต์ก็ชี้ว่าภาษารัสเซียไม่เคยเป็นสิ่งบ่งชี้ถึงการฝักใฝ่รัสเซียในยูเครนพลเมืองยูเครนจำนวนมาก รวมถึงเซเลนสกี้เองก็เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่คนเนี่ยพูดภาษารัสเซีย อย่างไรก็ดีทรัมป์ก็เรียกร้องให้หยุดยิงทุกแนวรบในปัจจุบันตามความต้องการของยูเครน ขณะที่ยูเครนเนี่ยยังคงพยายามแสวงหาหลักประกันความมั่นคงจากสหรัฐและพันธมิตรยุโรปเพื่อป้องกันการลุกรานของรัสเซียในอนาคตต่อไป ทรัมป์และปูตินเนี่ยมีแผนจัดประชุมสุดยอดครั้งที่สองภายในไม่เกินสองสัปดาห์ข้างหน้าด้วยนะครับ คาดว่าการประชุมเนี่ยจะจัดขึ้นที่กรุงบูดาเปสต์เมืองหลวงของฮังการีหลังจากที่มีการประชุมสุดยอดครั้งแรกไปแล้วที่รัฐ阿拉สกาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับที่มันไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็ไปให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี คือเขาก็ถามนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยควรจะแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อปูตินมากขึ้นหรือไม่หลังจากที่ทรัมป์ประสบความสำเร็จในการผลักดันข้อหยุดยิงที่ฉนวนกาซาเซเลนสกี้ก็บอกว่าใช่และมากไปกว่านั้นด้วยเพราะปูตินนั้นมีลักษณะคล้ายกับฮามาสแต่ว่าแข็งแกร่งกว่าเป็นสงครามที่ใหญ่กว่าและเขามีกองทัพที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองของโลกฉะนั้นต้องมีการแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นเซเลนสกี้ยังระบุว่าหากต้องการสันติภาพที่เป็นธรรมและยั่งยืนจริง ก็ต้องมีทั้งสองฝ่ายของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้เข้าร่วมยูเครนจำเป็นต้องมีที่นั่งในการเจรจาครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นระหว่างทรัมป์กับปูตินที่กรุงบูดาเปสต์ที่ประเทศฮังการีโดย ทางด้านเซเลนสกี้บอกว่าการตกลงใดๆที่เกี่ยวกับยูเครนแล้วถ้าไม่มียูเครนเข้าร่วมด้วยเนี่ยมันจะเป็นไปได้อย่างไรการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่เซเลนสกี้นั้นเพิ่งเดินทางกลับมาจากสหรัฐโดยทริปนี้เขาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการขอขีปนาวุธพิสัยไกลโทมาฮอคจากสหรัฐได้แม้จะมีความพยายามมานานหลายสัปดาห์ก็ตามขณะเดียวกันนั้นทรัมป์ก็ไปให้สัมภาษณ์กับ Fox News ครับยืนยันในท่าทีที่ไม่พร้อมจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนโดยทรัมป์ได้ระบุว่าตนเนี่ยถูกยูเครนถามว่าพวกเขาสามารถมีขีปนาวุธโทมาฮอคได้หรือไม่ ตนก็บอกว่าตนเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่นะตนก็ได้คุยกับปูตินกับเรื่องนี้บอกว่ามันเป็นอาวุธที่ร้ายแรงแล้วก็รุนแรงแต่เราจำเป็นต้องจำเอาไว้อย่างหนึ่งว่าเราก็ต้องใช้มันเช่นเดียวกันเราไม่สามารถมอบอาวุธทั้งหมดของเราให้กับยูเครนได้เราทำแบบนั้นไม่ได้ที่ผ่านมาเนี่ยตนก็ทำดีกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้และยูเครนมามากเพียงพอแล้วเราไม่สามารถให้ได้ตนไม่ทำไม่สามารถทำให้สหรัฐอเมริกาตกอยู่ในอันตรายได้นั่นคือสิ่งที่ทรัมป์ยืนยันไม่ให้โทมาฮอคนะครับในขณะเดียวกันนั้นเอียนเพสเซนิกนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของ Flight Radar ยี่สิบสี่ เว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันให้การติดตามเที่ยวบินนะครับก็ออกมายืนยันว่าปูตินนั้นอาจจะต้องเผชิญกับการห้ามบินไปที่สหภาพยุโรปนะครับหรือว่าที่จะบินบินไปที่ฮังการีเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสหภาพยุโรปเนี่ยเขากำหนดนะครับห้ามเครื่องบินของรัสเซียนั้นบินเข้าประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปเพสเซนิกบอกว่าจะต้องมีการตัดสินใจในระดับสหภาพยุโรปนะครับหรือว่าระดับชาติที่จะอนุญาตให้เที่ยวบินเนี่ยของรัสเซียเนี่ยเข้าไปที่นั่น เพเซนิกอธิบายบอกว่าเส้นทางที่สั้นที่สุดในการบินเข้าสู่ฮังการีก็คือบินผ่านโปแลนด์แล้วก็ไปสโลวาเกียขณะที่เส้นทางที่ยาวกว่าก็คือบินผ่านทางตอนใต้ของทะเลดำเข้าสู่สหภาพยุโรปทางโรมาเนียอย่างไรก็ตามแม้เส้นทางทางใต้จะใช้เวลานานกว่าอาจถึงสองเท่าของเส้นทางทางตอนเหนือแต่ว่าเครื่องบินประจำตำแหน่งของปูตินนั้นก็สามารถบินได้ทั้งสองเส้นทางโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันทีนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสหภาพยุโรปเนี่ยจะอนุโลมให้เครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยครับบินไปที่ฮังการีเพื่อเจรจายุติสงครามหรือไม่ครับ
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านกลุ่มฮามาสนะครับว่าได้มีการส่งศพตัวประกันชาวไทยให้แก่ทางการอิสราเอลนะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลได้ออกแถลงการณ์นะครับระบุว่าหลังผ่านกระบวนการระบุตัวตนเสร็จสิ้นตัวประกันผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมถูกส่งกลับมาก็คือนายสนธยาอัครศรีนะครับโดยตามข้อมูลและข่าวกรองที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลได้รับสนธยานั้นเป็นพลเมืองไทยถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสังหารเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่างของเขาถูกนำกลับไปยังฉนวนกาซาการเสียชีวิตของเขาถูกประกาศเมื่อ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองกำลังป้องกันอิสราเอลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและยังคงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อส่งตัวประกันที่เสียชีวิตทั้งหมดกลับคืนทั้งนี้สนธยาที่เสียชีวิตตอนนั้นมีอายุ สามสิบ ปีครับเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลในฐานะแรงงานเกษตรถูกกลุ่มฮามาสสังหารระหว่างเหตุการณ์โจมตีที่นิคมเกษตร คิบบุตเอเบเอรีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดจากการถูกโจมตีของฮามาสโดยหลังจากเสียชีวิตร่างของสนธยาถูกนำเข้าไปในฉนวนกาซาและถูกกลุ่มฮามาสเก็บไว้เป็นเวลา เจ็ดร้อยสี่สิบ วันก่อนในที่สุดศพของสนธยาก็ถูกส่งกลับไปยังอิสราเอลในวันที่ สิบแปด ตุลาคมสำหรับสนธยานั้นทำงานในภาคการเกษตรตามนิคมต่างๆทั่วอิสราเอลได้ประมาณ แปด ปีโดยเริ่มจากพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศก่อนจะย้ายมาทำงานที่คิบบุตเอเอรีในช่วงหลังนะครับเพื่อนๆของสนธยาเล่าว่าเขาเป็นคนเงียบๆและตั้งใจทำงานมากอีกทั้งยังติดต่อกับครอบครัวในประเทศไทยอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะคุณแม่และลูกสาววัยเจ็ดขวบทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุไม่นานสนธยาได้เริ่มวางแผนจะกลับเมืองไทยในเดือนตุลาคมในปีนั้นแหละครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นช่วงสิ้นสุดสัญญาการทำงานในอิสราเอล โดยสนธยาฝันว่าจะนำประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานนิคมเกษตรต่างๆกลับมาพัฒนาฟาร์มของตัวเองที่บ้านเกิดในประเทศไทยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับด้านกลุ่มตัวแทนครอบครัวตัวประกันและผู้ที่ถูกปล่อยตัวจากการถูกควบคุมตัวได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของสนธยาในประเทศไทยโดยบอกว่าแม้ความโศกเศร้าและความจริงที่ว่าหัวใจของพวกเขาจะไม่มีวันเต็มอีกต่อไปการที่ร่างของสนธยาถูกส่งคืนในครั้งนี้อย่างน้อยได้นำความสงบส่วนหนึ่งกลับคืนสู่ครอบครัวซึ่งต้องทนอยู่กับความไม่แน่นอนและความเจ็บปวดอันแสนสาหัสมาเกือบสองปีครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์